วันแห่งการรอคอยของแฟนบอลชาวไทยได้มาถึงอีกครั้ง เมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศเตรียมเปิดรายชื่อ 23 นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวยุโรป มานูเอล ฮัดสัน ที่กำลังกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการลูกหนังไทยหลังจากเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติชุดใหญ่เพียงไม่นานแต่สามารถสร้างความเชื่อมั่นความกระหายและภาพลักษณ์ใหม่ให้กับทีมชาติไทยได้อย่างชัดเจน การประกาศรายชื่อในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเปิดเผยรายชื่อผู้เล่น แต่เป็นเหมือนการเปิดม่านบทใหม่ของวงการฟุตบอลไทยที่ทุกคนต่างจับตา เพราะนี่คือ Dream Team ในอุดมคติที่แฟนบอลต่างคาดหวังว่าฮัดสันจะรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อพาทีมชาติไทยก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปสู่ยุคใหม่แห่งความสำเร็จ บรรยากาศก่อนวันประกาศรายชื่อเต็มไปด้วยกระแสข่าวลือและการคาดเดาอย่างคึกคัก ทั้งจากแฟนบอลสื่อกีฬาและผู้สังเกตการณ์หลายคนพูดถึงชื่อของนักเตะดาวรุ่งที่อาจถูกเรียกติดธงเป็นครั้งแรก ขณะที่บางคนกังวลว่าฮัดสันอาจจะตัดชื่อของผู้เล่นรุ่นเก่าบางคนที่เคยเป็นขุมกำลังสำคัญในอดีต การผสมผสานระหว่าง พลังหนุ่ม และประสบการณ์เก่า กลายเป็นโจทย์สำคัญของกุนซือรายนี้ เพราะเขาต้องการสร้างทีมที่ไม่เพียงเล่นได้ตามแท็กติก แต่ต้องมีความมุ่งมั่นและจิตใจนักสู้ที่แท้จริง ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาฮัดสันและทีมงานของเขาได้เดินทางไปชมเกมไทยลีกและฟุตบอลถ้วยต่างๆอย่างต่อเนื่องเขาจดทุกชื่อที่น่าสนใจบันทึกฟอร์มการเล่นในแต่ละนัดวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนอย่างละเอียด สิ่งนี้สะท้อนถึงความจริงจังและมืออาชีพของเขาซึ่งต่างจากโค้ชบางคนในอดีตที่มักเลือกนักเตะจากชื่อเสียงมากกว่าฟอร์มการเล่นล่าสุด การคัดเลือกครั้งนี้จึงเป็นสัญญาณว่าไม่มีใครได้สิทธิพิเศษ ทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองในสนาม แฟนบอลไทยจำนวนไม่น้อยคาดหวังว่าจะได้เห็นชื่อของนักเตะที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นในไทยลีก เช่นปรเมศวร์ อาจวิไลที่กำลังกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับเมืองทองยูไนเต็ดหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาเขาถูกพูดถึงว่าอาจจะได้กลับไปติดทีมชาติอีกครั้งหลังห่างหายไปหลายปี ขณะเดียวกันดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างสุพนัทเหมือนตาที่เป็นความหวังของชาติในระยะยาวก็น่าจะอยู่ในรายชื่อเช่นกัน เพราะฮัดสันให้ความสำคัญกับการสร้างทีมสำหรับอนาคตมากพอๆกับการทำผลงานในปัจจุบัน ในส่วนของผู้รักษาประตูคาดว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินยังอาจได้รับโอกาสอยู่ในทีมในฐานะพี่ใหญ่คอยดูแลน้องๆแต่ตำแหน่งมือหนึ่งอาจต้องแย่งกันอย่างหนักกับกวินธรรมสัจจานันท์และปฏิวัติคำไมที่ต่างก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในลีกที่ผ่านมา ฮัดสันเคยพูดในการแถลงข่าวก่อนหน้านี้ว่าเขาต้องการผู้รักษาประตูที่เล่นด้วยเท้าได้ดีมีความมั่นใจในการออกบอลและสามารถช่วยสร้างเกมจากแดนหลังได้ นั่นทำให้ตำแหน่งนี้กลายเป็นหนึ่งในจุดที่น่าจับตามองที่สุด แนวรับของทีมชาติไทยในยุคฮัดสันก็เป็นอีกส่วนที่หลายคนรอคอยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน เพราะในอดีตทีมชาติไทยมักจะเสียประตูง่ายในจังหวะสวนกลับหรือจากลูกกลางอากาศ ฮัดสันต้องการแนวรับที่มีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและสมาธิสูง การมาของผู้เล่นลูกครึ่งไทยเช่น เอเลียส โจน หรือเดวิดบุญทวี ซึ่งเล่นอยู่ในต่างประเทศอาจเป็นคำตอบที่เขามองหาเพื่อเพิ่มคุณภาพเกมรับให้แน่นหนาขึ้น แดนกลางถือเป็นหัวใจสำคัญของระบบการเล่นที่ฮัดสันวางไว้ เขาเน้นการครองบอลการเคลื่อนที่ที่แม่นยำและการต่อบอลเร็วเพื่อทะลวงแนวรับคู่แข่ง การมีนักเตะอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรซึ่งมีประสบการณ์ในยุโรปจะช่วยให้ทีมมีมิติในการเล่นมากขึ้น และคาดว่าเขาจะกลับมาติดทีมอีกครั้งหากฟิตสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีชื่อของชวัฒน์ วีรชาติที่เล่นได้ทั้งรุกและรับรวมถึงบดินทร์ ผาลาที่สามารถเติมเกมจากริมเส้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแนวรุกแฟนบอลไทยหลายคนอยากเห็นการผสมผสานระหว่าง สุภชัยใจเด็ด อดิศักดิ์ไกรษรและเอกนิษฐ์ปัญญาซึ่งต่างก็มีจุดเด่นเฉพาะตัวสุภชัยมีพละกำลังและความดุดันในการเข้าทำ ส่วนอดิศักดิ์มีประสบการณ์และการจบสกอร์ที่เฉียบคม ขณะที่เอกนิษฐ์มีความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวในการสร้างสรรค์เกม ฮัดสันเองเคยพูดว่าเขาอยากสร้างแนวรุกที่หลากหลาย สามารถเปลี่ยนจังหวะเกมได้ทุกเมื่อ และไม่ยึดติดกับระบบเดิมๆของฟุตบอลไทยที่เล่นแต่แบบ 4 2 3 1 เมื่อพูดถึง Dream Team ของฮัดสันหลายคนต่างสงสัยว่าเขามีแนวทางการสร้างทีมอย่างไร จากสิ่งที่เห็นในการฝึกซ้อมและเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา ฮัดสันชอบระบบ 4 3 3 ที่ยืดหยุ่น สามารถปรับเป็น 4 2 3 1 หรือ 3 4 3 ได้ตามสถานการณ์จุดเด่นของทีมในยุคเขาคือการเพรสซิ่งสูงตั้งแต่แดนหน้า การเคลื่อนที่ของผู้เล่นอย่างมีระบบ และการไม่กลัวที่จะดันลายเกมรับขึ้นสูงเพื่อกดดันคู่แข่ง เขาเชื่อว่าทีมชาติไทยต้องเล่นในสไตล์ที่กล้ามากกว่าที่เคยเป็น นอกจากนี้สิ่งที่แฟนบอลหลายคนสังเกตได้คือบรรยากาศในทีมชาติไทยยุคใหม่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นักเตะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น มีรอยยิ้มในการฝึกซ้อม และมีความเป็นทีมเวิร์กสูงขึ้น ฮัดสันให้ความสำคัญกับวินัยและความสัมพันธ์ในทีม เขามักใช้เวลาพูดคุยกับนักเตะทีละคน เพื่อเข้าใจแรงจูงใจและเป้าหมายของแต่ละคน ซึ่งทำให้ผู้เล่นรู้สึกมีคุณค่าและพร้อมจะทุ่มเทสุดกำลัง วันประกาศรายชื่อจริงจะมีขึ้นที่สำนักงานใหญ่สมาคมกีฬาฟุตบอล โดยจะถ่ายทอดสดให้แฟนบอลทั่วประเทศได้รับชมพร้อมกัน สื่อหลายสำนักเตรียมตั้งกล้องรอรายงานสด บางแห่งถึงกับตั้งชื่อว่า วันชี้ชะตาช้างศึก เพราะเชื่อว่ารายชื่อ 23 คนนี้จะสะท้อนแนวทางการทำทีมทั้งหมดของฮัดสัน และจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่อย่างแท้จริง สิ่งที่น่าจับตาไม่แพ้กันคือการที่ฮัดสันอาจเปิดทางให้นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศกลับมาร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นชนาธิป สรงกระสินธ์ที่เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ หรือธีราทรบุญมาทัน ที่ยังคงรักษามาตรฐานระดับสูงในการเล่นให้กับสโมสร รวมถึงดาวรุ่งที่อยู่ในลีกญี่ปุ่นบางคนที่เริ่มได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น หากพวกเขาได้กลับมาทีมชาติไทยจะมีขุมกำลังที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลตื่นเต้นคือการที่ฮัดสันมีแนวโน้มจะให้โอกาสกับนักเตะหน้าใหม่จากทีมเล็ก เช่นฟอร์มดีจากนครปฐมยูไนเต็ดหรือระยอง FC เพราะเขาเชื่อว่าฟุตบอลคือการแข่งขันที่เปิดกว้าง ทุกคนควรมีสิทธิ์ได้รับโอกาสหากทำผลงานได้ดีจริง ความคิดแบบนี้ทำให้หลายคนชื่นชมว่าเขาเป็นโค้ชที่ยุติธรรมและมองเห็นศักยภาพของนักเตะทุกระดับ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลไทยหลายคน การมาของฮัดสันอาจเปลี่ยนวัฒนธรรมฟุตบอลทีมชาติไทยไปอย่างถาวร เขาไม่สนชื่อเสียงไม่สนแรงกดดันจากสื่อแต่ให้ความสำคัญกับผลงานและความทุ่มเทในสนาม ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่แฟนบอลไทยรอคอยมานาน ทีมชาติไทยในอดีตเคยมีปัญหาเรื่อง ระบบพรรคพวก หรือตัวเก่งต้องได้ลงเสมอ แต่ยุคนี้ไม่มีอีกแล้วใครซ้อมมาดีใครฟอร์มมาดีได้ลงสนามก่อนเสมอ เมื่อวันประกาศรายชื่อมาถึงเสียงแฟนบอลทั้งประเทศต่างจับตาหน้าจอ มีทั้งความตื่นเต้นและลุ้นระทึก เมื่อแต่ละชื่อถูกประกาศขึ้นเสียงเชียร์เสียงปรบมือและเสียงฮือฮาดังขึ้นจากทั่วประเทศ โดยเฉพาะตอนที่มีชื่อของดาวรุ่งบางคนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะติดทีม ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าฮัดสันมาเพื่อเปลี่ยนแปลงจริงๆ และเมื่อรายชื่อครบ 23 คนถูกประกาศจบบรรยากาศเต็มไปด้วยความหวังครั้งใหม่ หลังการประกาศฮัดสันได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่า ผมไม่ได้เลือกนักเตะที่ดีที่สุดในประเทศ แต่ผมเลือกนักเตะที่เหมาะสมที่สุดกับทีมนี้ ทีมที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อประเทศไทย คำพูดสั้นๆนี้สะท้อนถึงแนวคิดของเขาอย่างลึกซึ้ง เพราะฟุตบอลไม่ใช่เพียงเรื่องของฝีเท้า แต่คือหัวใจความเสียสละและความพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อธงชาติ สื่อหลายแห่งเริ่มวิเคราะห์ทันทีว่า ดรีมทีมของฮัดสันอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของวงการฟุตบอลไทย ทีมนี้มีสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับ มีความหลากหลายในการเข้าทำและมีพลังของคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าแฟนบอลทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีการจัดแผนเก็บตัวที่เข้มข้นกว่าเดิม ทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อยกระดับมาตรฐานทีมให้สูงขึ้น แฟนบอลที่เคยผิดหวังกับผลงานในอดีตเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้ง หลายคนโพสต์ในโซเชียลมีเดียด้วยความตื่นเต้น บางคนถึงกับนับถอยหลังรอเกมนัดแรกของทีมชาติไทยภายใต้ดรีมทีมของฮัดสัน เพราะพวกเขาเชื่อว่านี่อาจเป็นทีมที่พาไทยกลับไปสร้างชื่อในระดับเอเชียได้อีกครั้ง การเห็นนักเตะวิ่งเต็มแรงต่อสู้ไม่ยอมแพ้และเล่นเพื่อทีมมากกว่าตัวเองคือสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นมากที่สุด การประกาศรายชื่อครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันรายการใหญ่ที่กำลังจะมาถึง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงทุกสโมสรในไทยลีกว่า การพัฒนาเยาวชนและการรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะในยุคฮัดสันไม่มีใครสามารถนิ่งนอนใจได้ทุกนัดคือโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง ท้ายที่สุดเมื่อวันประกาศรายชื่อสิ้นสุดลง สิ่งที่เหลืออยู่ในใจของแฟนบอลไทยคือความเชื่อมั่นและความคาดหวัง ฮัดสันอาจจะยังไม่ได้พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในทันที แต่สิ่งที่เขาทำได้แล้วคือ จุดไฟแห่งศรัทธาให้กลับมาลุกโชนอีกครั้งการสร้างทีมชาติที่มีเอกลักษณ์ เล่นด้วยหัวใจและมีความเป็นมืออาชีพคือรากฐานสำคัญที่จะทำให้ทีมชาติไทยกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง จากวันนี้ไปจนถึงวันที่ทีมชาติไทยลงสนามจริง ดรีมทีมของฮัดสันจะกลายเป็นบททดสอบสำคัญ ทั้งสำหรับนักเตะและสำหรับแฟนบอล ว่าพวกเขาจะรวมใจกันได้มากแค่ไหน เสียงเชียร์จากทั่วประเทศจะกลายเป็นพลังที่ผลักดันให้ ช้างศึก เดินหน้าอย่างภาคภูมิใจไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่แน่นอนคือฟุตบอลไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง และในวันประกาศชื่อ 23 แข้งทีมชาติไทยครั้งนี้โลกฟุตบอลไทยจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะนี่คือก้าวแรกของดรีมทีมฮัดสัน ทีมที่แฟนบอลทั้งชาติรอคอย ทีมที่ไม่ได้สร้างจากชื่อเสียง แต่อยู่บนพื้นฐานของความสามารถ ความตั้งใจและหัวใจที่รักชาติอย่างแท้จริง